หดผักหดแป้งหดแตงหดเต้าหดเข่าในนา สารพัดเคราะห์ สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดโพย สารพัดภัย สารพัดสัพพะเสนียดจัญไรก็ให้หนี วันนี้ วันนี้ พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม สังฆัง ปสิทธิเม หุลู หุลู สวา โหตุ โสติคาพัสสะ โอเปิดเปิดพายพาย ผีทั้งหลายอย่าได้มาใกล้ ผีปากไข่อย่าได้มาทอ ผีตาลอให้หนีมานอก ผีตาบอดให้ขึ้นมาวน ผีกินคนยังนำก็ให้หนี วันนี้ วันนี้ ผีก่อหัวกันเฮือนก็หนี วันนี้ วันนี้ ผีตาเปื้อนปากเปรี้ยว ผีเที่ยวคืนมาหุง ผีทุงกวงกลางนา ผีกระดำกระดอน ผีบ่าหอนกลางหาว ผีบ่าขาวกลางลาด ผีสวัสดหน้า ผีเงือกผีฮู ผีบ้าหมูและบ้าไก่ ผีบ้าใหญ่ตัวตกควาย ผีบ้าตายตายน้ำ ผีบ้าซ้ำถือหัว ผีบ้าขัวถือเก้า ผีบ้าเข่าสู่ท้อง ก็ให้หนี มื้อนี้ วันนี้ โอมทะลัง โอมทะลาย สหาเพอ สีสีส่งไปใน ก็ได้ว่าส่งไปใน ก็ว่าส่งไปไฟ ก็ว่าส่งตะกะ ก็ว่าจักสะทั้งหากทั้งใบ ทั้งเบื้องในเบื้องนอก กูจักสะให้สูออก บอกให้สูหนี ตีให้สูแล่น ไข่ดินดันตีนมือเสินหวย กูแก้กูปัด ปัดใส่บา บาไข่หาย ปัดใส่พาย พายก็อ่อน ตุรตะติตะ สวาหายะ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ มหาเถระตัมเย อาหิสิทธิแก้แพ้สิทธิกรโคมแก้พยนต์ จิเจรุณีแก้โคมหิงสาสัตตะวิวิปัสสะโอแก้โหกายวิญญาณแก้พันธนิกร นะมาพะทะแก้โหเป็นนรีกินนรอนอาวุธนีวิวิธิตีกระบองเหล็กแก้ปูนเป็ดละงาแซง อรหังอรหังแก้ตารางทองแดงและกงจักรแก้โหกายพันธะกงยักษ์มักแสงสายอาสังวิสโรปุสาปุปะแก้ก่อนมาฐาน ขนานผีมุดผีพายไตหงและไตหาสังวิทาปุกายปะแก้ปะหกปะซาในปิ่นหน้าปิ่นหลัง ให้ฮักให้ซังให้คั่งให้เมาให้มัว พุทธังปัจจักขมิ ธัมมังปัจจักขมิ สังฆังปัจจักขมิ แก้คุณมะกรูดและสมปอย แก้ฝังหกฝังห้อยหนทางสามแพร่ง แก้คุณปิดแสลง และยาแฝดอันเขาทำมาโดยหวานยายาฮับตอนดอนโค้งกิติคุณเที่ยงพุทธสัญจร ทิศพันบนพ้นไปเป็นบ้า นะโมพุทธายะ แก้คุณดอกจำปาหมากคลาเหิน จะพากาสาแก้คุณแม่ไลอาลุเดินเอาไปลงเอาโป๊กขึ้นเอาไปเสียมเสียบแท่งกายเนื้อตัว เป็นเหตุให้สะพรึงกลัวนางหัวพองสยองเก้า นะมะอาอุ กูจักเบิกบึงเบิกบาน เบิกทวารบานประตูย่น เบิกทั้งคนให้ถ้วนทั้งกัน อิติยันตัง กูจักแก้ยังยันตะสัตตาพิษและอาวุธเอหิงคาถาจนตัวนี้จงเรียกเอาเจ้าของมนต์คมให้ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา สัพเพยักขาพรหมาทิจะสัตตาฝูงผี มีสิทธิจงมาพนมมือฟังกูจักอ่าน พระโองการ กุศลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อายาวะชีวัง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ สังโฆติ ปัญจ อิสโร กุศลาธัมมา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามาจุปาทีมะสัง อังคูสังวิทา ปุกกายะปะ อุปชาสเห ปะสายะโส โสโสสะสะ อาอานิเตชะสุเนมะ ปุจจะนาวิเว อาสัง อิสุ อิสวาสุ สุสวาอิ กุศลาธัมมา จิตติวิวัติ อันนี้ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคประกาศให้สูได้ยินในวัง นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ กูสาธยายพระครูผู้นี้ชื่อว่าพระอนุรุทธะเถระเจ้า จึงไปตั้งอยู่ฝั่งแม่น้ำอโนมานทีมหานครได้ 7 ปี 7 เดือน 7 วัน 7 ยามแล้ว จึงเสด็จลงมา เอาพระคาถาพรหมกรี เอาพระเวทพระมนต์มาไว้แก่คนทั้งหลาย ให้เสกน้ำมนต์ หดงัว หดควาย หดช้าง หดม้า หดคนเป็นบ้าอยู่ในกลางเมือง หดคนผมหล้า หดคนขี้โศกขี้เศร้า ขี้ง่วงขี้หลับขี้เหงานอน หดคนพระสะเลจร ถืกกอนถืกคา หดผักหดแปง หดแตงหดเต้า หดข้าวในนา สารพัดเคราะห์ สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดโพย สารพัดภัย สารพัดสัพพะเสนียดจัญไรก็ให้หนี มื้อนี้วันนี้ พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม หุลูหุลู สวาหายะ อุกาสะ อุกาสะ ปัจจุราสังการาสะ บุรพารัสมิง พระพุทธคุณัง บุรพารัสมิง พระธัมเมตัง บุรพารัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อัคคเนรัสมิง พระพุทธคุณัง อัคคเนรัสมิง พระธัมเมตัง อัคคเนรัสมิง แก้ผ้าปัดเข็ญไข้เหื้อในคิง ผ้าแก้ผ้าปัด ปัดอันฮ้ายให้สูหนี ปัดอันดีให้สูอยู่ โอมสหยะ ตติยิ่งเมื่อหน้า อย่าได้มีศัตรูมาตัด เทวทัตอย่าได้มาพาน ฝูงมารอย่าเข้ามาใกล้ สัพพะเข็ญให้ให้พายหนี เคราะห์ต่อตนชนต่อเนื้อ เคราะห์ไข้เหื้อในคิงก็หายเสียมื้อนี้คืนนี้ เคราะห์เพิ่นมักใส่ถ้อยคำตายก็หาย เคราะห์งัวควายตายจากเจ้าก็หาย เคราะห์ผู้เฒ่าตายจากลูกหลานก็ให้หาย เคราะห์ขุนขวนตายจากบ่าวก็ให้หาย เคราะห์ท้าวตายจากนางก็ให้หาย เคราะห์ทุกข์จากไข้บ่มีอยู่มีกินก็ให้หาย เคราะห์ตันเอาอ้อมขา เคราะห์ตันเอาอ้อมฟันก็หายเสียมื้อนี้คืนนี้ คนจะไปอยู่ถ้ำเป็นงูก็ให้มา คนจะไปอยู่ฮูเป็นเงือกก็ให้มา คนจะไปเลือกม่อนบ้านเมืองบนก็ให้มา คนจะไปควบเมืองคนผีป่าช้าก็ให้มา เฮือนสิล่มเป็นวัง เฮือนสิพังเป็นห้วย สายฝนตกกลางฮ่อง สายฟ้าส่องกลางนา ก็ให้หายเสียมื้อนี้คืนนี้ สุณันตุ โภนโต เย เทวา ดูราเทพยเจ้าทั้งหลาย ขอให้อันตรายทั้งภายในภายนอกออกจากที่เจ้าทุกคน ทั้งผู้หนุ่มและผู้เฒ่า ทั้งลูกเต้าและหลานเหลน ให้อยู่สวัสดีมีสุข มีอายุยืนยาวมั่นพันปีแต่ละล่วง ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ เอา ปัดออกก่อน ปัด อย่าปัดแฮงนะ มันสิถืกหมู่ ปัดกองๆ ไว้ ปัดกองๆ ไว้เด้อ กำๆ ไว้ เอาวางไว้บัดนี้ นะ บดีมีกำลัง 19 วันศุกร์มีกำลัง 21 วันเสาร์มีกำลัง 10 วันพุธกลางคืนหรือวันราหูมีกำลัง 12 ผู้ไม่รู้วันเกิดคือพระเกศมีกำลัง 9 ให้ใส่เท่าใดก็ได้ แต่อย่าให้ต่ำกว่า 20 บาทเนาะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัยจำนวน 100 บาท บ่ได้ 20 บาท 20 ได้จะไปว่า 100 เด้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งจตุปัจจัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ